สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องตากล้องบ้านนอก และแฟนเพจถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไหล่นะครับ อันดับแรกเป็นข้อเหวี่ยงเวฟ125เดิมนะครับ พร้อมใส่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ราคาที่ 950 บาทนะครับ สำหรับข้อเหวี่ยงนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ข้อเหวี่ยง ตัวนี้เป็นแป้นนะครับ 28 มิลนะครับ ราคา 300 นะครับ เป็นของแต่งนะครับ 28 มิลนะครับ จะมีเสื้อสูบเวฟ110ไอ ลูก54นะครับ ราคาอยู่ที่ 680 บาทนะครับ พร้อมใส่นะครับ ของใหม่นะครับ มีสลักกิฟให้พร้อมนะครับ สำหรับลูกสูบนะครับ อันต่อไปเป็นเรือนนะครับ 28 มิล 550 นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ อันต่อไปเป็นแคมเวฟ110ไอนะครับ เบอร์ 1นะครับ เป็นแคมแต่งนะครับ ลูก53นะครับ ราคา 380 บาทนะครับ ลูก 53 นะครับ เป็นเนื้องานชิ้นดีนะครับ อันต่อไปเป็นคลัตช์เวฟ 125 ใส่ 110 ไอนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ใส่สำหรับเวฟ 110 ไอนะครับ เนื้องานอย่างดีนะครับ 550 นะครับ ร้านทอมมอเตอร์ สาขาบ้านปราสาทนะครับ อันนี้จะเป็นคาบูไคฮินนะครับ ปาก 34 นะครับ เป็นคาบูฝาดำนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,000 บาทนะครับ มาซื้อได้เลยนะครับ ร้านทอมมอเตอร์สาขาปราสาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยครับ ตากล้องบ้านนอกและแฟนเพจถ่ายเล่นๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ